ข้อใหม่ของการเดินทางจรงบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางก็ได้นะบางทีมันอาจจะอยู่ที่ระหว่างทางมันคือความทรงจำดีๆที่ได้เดินทางร่วมกันไม่ว่าเราจะทะเลาะก,กันมีปากมีเสียงกันบ้างไม่เข้าใจกันในหลายๆครั้แต่กูรู้แล้วนะว่าอะไรคือสิ่งที่ สำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางมันคือมิตรภาพไงที่เราได้เดินทางร่วมกันมีความทรงจําดีๆร่วมกันนี่ต่างหากอาจจะเป็นที่สุดของการเดินทางของเรา